สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่งาน Foodies Fest by เพจแดกดึกนะครับ ครั้งนี้เรามาบุกเซ็นทรัลศาลายาจังหวัดนครปฐมครับ ยกทัพร้านอร่อยมาออกบูธกว่า 40 บูธ รวมเมนูเด็ดกว่า 100 เมนูให้คนนครปฐมได้ชิมกันนะครับ โดยงานของเราจะจัดตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคม ซึ่งในงานก็ได้รับการตอบรับจากชาวศาลายาอย่างล้นหลามนะครับ ในงานนี้มีทั้งของคาวของหวานเครื่องดื่มขนมของฝากมางานเดียวจบครบทุกอย่างครับ มาเริ่มกันที่ร้านแรกเลยครับ ราชรสนะครับร้านนี้ขายทอดมันครับมีสารพัดทอดมันที่ทุกคนอยากกินทั้งทอดมันปลากุ้งหมึก มีทอดมันหน่อกะลาด้วยชุดละ 60 บาทนะครับต่อมาเป็นร้านถั่วเทพครับนี่ก็จะรวมถั่วเกือบทุกชนิดเป็นถั่วอบกรอบกินเพลินๆถัดมาจะเป็นน้ำส้มนะครับผลไม้ต่างๆ มีน้ำนมข้าวโพดขวดละ 40 บาท 3 ขวด100นะครับแล้วก็จะมีร้านสมานหมูทอดนะครับหมูทอดเจ้าดังทอดกันสดใหม่ร้อนๆนอกจากนี้ก็มีไก่ทอดมีข้าวปลาแกะแล้วก็ข้าวหน้าห่อหมกทะเลย่างกล่องละ 60 บาทเท่านั้นเองนะครับถัดมาเป็นร้านกุ้ยช่ายตลาดพลูนะครับร้านนี้ขนกุ้ยช่ายสูตรต้นตำรับจากตลาดพลูมาเสิร์ฟให้ถึงที่มีทั้งกุ้ยช่ายนึ่งกุ้ยช่ายทอดแป้งบางไส้แน่นน้ำจิ้มเด็ดขายเพียงชุดละ 60 บาทนะครับขายพร้อมขนมตาลอร่อยๆข้างๆกันเป็นร้านทุเรียนหมอนทองบูมมี่นะครับเป็นทุเรียนใต้จากจังหวัดชุมพรเนื้อดีหวานมันขายแบบแกะเนื้อใส่กล่องให้พร้อมทานนะครับเริ่มต้นขีดละ 89 บาทเป็นเบอร์รองแล้วก็ขีดละ 99 บาทเป็นเบอร์สวยครับรับประกันเนื้อดีแน่นอนใครเดินอยู่ง่วงๆอยากเติมความสดชื่นมีร้านกาแฟด้วยนะครับเป็นกาแฟไทยจากดอยเทพเสด็จจังหวัดเชียงใหม่เป็นอาราบิก้าที่ปลูกบนดอยสูงครับมีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ต่อมาจะเป็นร้านอาราคาร์ทมีขนมปังเซาปิ่งหรือว่าแป้งทอดโบราณของจีนนะครับหากินยากนะตัวนี้เป็นแป้งผสมกับเนื้อมันนะครับแล้วก็นำไปย่างหอมๆข้างในมีไส้นะครับขายเพียงชิ้นละ 30 บาทแล้วก็มีขนมไข่นกกระทานะครับแล้วก็มีมันเผาญี่ปุ่นด้วยต่อมาร้านนี้เป็นร้านราชาเกี๊ยวครับเกี๊ยวหมูเด้งเป็นเกี๊ยวต้มนะครับกินกับน้ำจิ้มแซ่บมากมีโดนัทกุ้งนะครับมียำแหนมบางทีร้านนึงเนี่ยเขาก็เอาอะไรมาขายหลายๆอย่างนะครับต่อมาเป็นร้านหอมกรุ่นหมูทอดครับมี3ชั้นเค็มหมูเค็มหมูหวานซี่โครงหมูทอดขีดละ60 บาทนะครับแล้วก็จะมีจัดมาเป็นเซตพร้อมทานนะครับกล่องละ69 บาทแนะนำหมู3ชั้นหวานครับนุ่มฉ่ำมากมาดูของฝากกันบ้างครับนี่คือร้านบ้านขนมของฝากนครปฐมนะครับพิเศษสำหรับงานนี้เขามีเมนูใหม่ด้วยนะครับเป็นปังกรอบน้ำตาลโตนดเปิดตัวที่นี่เลยอันนี้แนะนำเลยครับไม่เคยมีที่ไหน feel เหมือนข้าวแตนกรอบแต่ texture แบบขนมปังกรอบนะครับราดน้ำตาลโตนดเคี่ยวหวานกำลังดีนอกจากนี้ก็มีขนมอีกหลายๆอย่างนะครับซื้อกินก็ได้ซื้อฝากก็ดีต่อมาเป็นอีกหนึ่งร้านไฮไลท์นะครับนี่คือหมูยอวัชริสาที่ใครเดินอยู่เนี่ยอาจจะได้ชิมเลยแหละเพราะเขาจะแจกให้ชิมทั้งวันนะครับเป็นสูตรเวียดนามไม่ใส่แป้งมีทั้งแบบนึ่งพร้อมทานแล้วก็แบบแพ็คซื้อกลับบ้านนะครับแพ็คละ120มี5อันนะครับ2แพ็ค200 10แถม1ที่บ้านเนี่ยจะมีติดตู้เย็นไว้เลยนะครับนึกอะไรไม่ออกก็เอาออกมาทอดกินหรือว่ายำก็ได้หรือว่าเข้าเวฟอุ่นแล้วกินได้เลยครับมีรสพริกไทยดำรสหนังหมูและรสกระเพราร้านต่อมาเป็นร้านขนมตะโก้คุณยายทองคำนะครับนี่ก็ไปกับเราตลอดนะไปที่ไหนก็ขายดีนะครับขายหมดทุกวันมีขนมตะโก้หน้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับสีสันสดใสน่ากินแล้วไม่ใช่แค่สีสวยนะยังอร่อยด้วยครับขายชิ้นละ20 บาท4ชิ้น70 6ชิ้น100ยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกครับเขาใส่กล่องมาให้อย่างดีทนกระแทกนะครับถึงบ้านปลอดภัยหน้าไม่เละนอกจากขนมตะโก้แล้วก็จะมีข้าวเหนียวหน้าต่างๆด้วยนะครับมีลูกชุบด้วยขนมสดใหม่ทำใหม่ทุกวัน ร้านต่อมาเป็นร้านจงเจริญการทอดครับร้านนี้ยกเตามาย่างในงานเลยไส้กรอกย่างหอมมากครับมีไก่ย่างหมูย่างบูธต่อมาโอ้โหแค่เดินมาใกล้ๆก็ส่งกลิ่นหอมเลยครับร้านเขียวหวานสถานฟ้า by ออสเจนครับเข้างานมาจะอยู่ซ้ายมือบูธแรกเลยนะมีแกงเขียวหวานปลากรายแกงเขียวหวานไก่นะครับแล้วก็มีข้าวมีขนมจีนจะซื้อแบบราดข้าวราดขนมจีนไปนั่งกินก็ได้หรือว่าจะซื้อแบบใส่ถุงใส่กล่องกลับบ้านก็ได้นะครับไปกันต่อเลยอีกหนึ่งร้านที่เรามาทุกครั้งก็จะซื้อกลับบ้านทุกครั้งนะครับร้านบุษยาขนมไทยนะครับมีขนมไทยหลายอย่างขนมต้มสาคูไส้หมูกุ้ยช่ายข้าวเกรียบปากหม้อถั่วแปบกล่องละ60 บาทนะครับถัดมาจะเป็นร้าน My Strawberry ครับมีถังหูลู่นะครับขนมสุดฮิตเลยมีช็อกโกแลตดูไบแล้วก็สมูทตี้ต่างๆถูกใจวัยรุ่นนะครับต่อมาเป็นร้านอาหารเหนือล้านนามีแคบหมูน้ำพริกหนุ่มไส้อั่วจิ๋วแหนมหม้อและอีกหลายๆอย่างรสชาติต้องบอกว่าล้ำขนาดเลยเลยครับเหมือนไปกินที่ภาคเหนือแน่นอนต่อมาเป็นร้านซาลาเปาครับวรรัตน์ซาลาเปาเบตงสูตรเด็ดจากรุ่นสู่รุ่นยาวนานกว่า60 ปีเป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานซาลาเปาลูกละ35 บาทเด่นที่แป้งอร่อยที่ไส้นะครับนอกจากนี้ก็มีขนมจีบกุ้งด้วยของคู่กันกับซาลาเปาเลยนะฮะต่อมาร้านนี้ดอลลี่คุกกี้คุกกี้โฮมเมดกรอบอร่อยชิ้นใหญ่แล้วก็มีโมจิครีมชีสด้วยครับขนมสุดฮิตของชาว Gen Z เลยเป็นครีมชีสห่อผลไม้สดรสชาตินุ่มหนึบข้างในเปรี้ยวๆหวานๆถูกใจวัยรุ่นแน่นอนต่อมาเป็นร้านตีขนมชั้นใบเตย8ริ้วครับมีทั้งขนมชั้นใบเตยขนมอัญชันนะครับแล้วก็ขนมเจ้านี้บอกเลยว่าอร่อยมากครับนุ่มหนึบหอมใบเตยความหวานกำลังดีแล้วก็นอกจากนี้ก็มีขนมเผือกขนมมันขนมเปียกปูนนะครับต่อมาเป็นร้านขาหมูกรอบเชฟเดย์ครับร้านนี้ก็ขายดีมากเลยเพราะว่าหมูกรอบเขากรอบอร่อยจริงครับหนังกรอบเนื้อนุ่มเชฟเดย์มายืนเฉาะๆให้ดูแบบนี้เลยนะครับเขาบอกว่าใช้หมูสายพันธุ์นำเข้าจากแคนาดาเลยครับแล้วก็ตัวนี้มาใหม่เลยนะเป็นยำหมูกรอบแซ่บเวอร์ใส่น้ำยำมะนาวแท้ผสมสับปะรดนะครับให้มา balance รสชาติน้ำยำให้ดีนะครับใส่หอมเจียวกับกรอบด้วยชุดนี้250และพิเศษสำหรับแฟนเพจแดกดึกนะครับถ้าบอกว่ามาจากเราเนี่ยเชฟมีโปรโมชั่นขาหมูไซส์450เหลือ350เท่านั้นนะครับนอกจากนี้ก็มีบ้าจ่างด้วยนะครับสูตรภัตตาคารเยาวราชแท้ๆข้างๆกันก็จะเป็นร้านลูกชิ้นปั้นสดในหนวดนะครับมาออกบูธกับเราครั้งแรกเลยนะครับมีเครื่องมาปั้นกันสดๆที่งานมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อครับขายเป็นชุดลูกชิ้นนุ่มเด้งหมูเน้นๆที่เด็ดคือน้ำจิ้มน่ากินมากครับเข้มข้นสุดๆผสมกันได้ทั้งน้ำจิ้มมะขามพริกขั่วที่เข้มข้นมากๆแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเปรี้ยวหวานตัดกันลงตัวต่อมาเป็นร้านฝากปลาย่างไว้กับแมวครับเป็นขนมไทยากิตัวเล็กๆนะครับเป็นรูปปลานะข้างในมีไส้ตัวแป้งกรอบนอกนุ่มในหวานน้อยเอากลับบ้านไปอุ่นเพิ่มอีกเล็กน้อยก็ยังกรอบอยู่นะครับอร่อยเหมือนออกมาจากเตามีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่เริ่มต้นที่69 บาทนะครับลองชิมกันดูแล้วก็มีร้านของฝากอีกหนึ่งร้านนะครับร้านซีสแน็คครับของทะเลแห้งอบกรอบน่ากินมากนะแค่ดูด้วยตาก็รู้สึกถึงความกรอบอร่อยแล้วนะครับข้างๆกันก็เป็นร้านคุณอ้ำขายของฝากเหมือนกันนะครับโซนนี้เหมือนไปชลบุรีแล้วก็แวะตลาดหนองมนเลยนะของเยอะมากครับมีข้าวหลามหนองมนมีทอฟฟี่เค้กด้วยตัวนี้ผมเคยอยากกินจนต้องขับรถไปซื้อที่ชลบุรีเลยอร่อยมากครับแล้วก็มีร้านน้ำตาลสดพันล้านครับเป็นน้ำตาลสดแท้ผสมเนื้อลูกตาลมาจากเพชรบุรีนะครับหวานฉ่ำสดชื่นได้รสชาติน้ำตาลและลูกตาลแท้ๆทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยแก้วละ50 บาทแล้วก็มีซูชิชิ้นละ10 บาท10ฟรี1นะครับร้านโชคอำนวยซูชินอกจากซูชิก็มีกุ้งดองม่อนดองด้วยนะครับต่อมาเป็นร้านฮานะครับร้านนี้ขายน้ำผลไม้ต่างๆพร้อมเนื้อผลไม้เน้นๆมาเป็นลูกเลยนะครับมีน้ำลูกชกด้วยนะเป็นผลไม้ป่าทางใต้ 30 ปีมันจะออกลูกครั้งหนึ่งนะครับพอออกเสร็จแล้วเนี่ยต้นก็ตายไปเลยครับลองดูนะฮะมันจะคล้ายๆลูกชิดแต่นุ่มกว่าไม่หนึบเท่าลูกชิดแล้วก็มีความหอมเบาๆใกล้กันเป็นร้านผลไม้พร้อมทานนะครับโอ้โหหลากหลายเลยนะมีทั้งผลไม้สดผลไม้ดองปอกหั่นสวยๆใส่กล่องพร้อมทานได้ทันทีครับไปกันต่อครับนี่คือร้านยำเด็กเส้นขายยำขนมจีนชุดละ 80 ถึง 100 บาทครับอัดแน่นเต็มกล่องมีเมี่ยงปลาทูด้วยชุดละ 120 ที่เด็ดคือน้ำปลาร้าครับที่ตักขึ้นมาหอมไปทั้งงานเลยครับต่อมาเป็นรัชดาลุยสวนครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเริ่มต้นชิ้นละ 12 บาทมีหลายไส้แป้งบางไส้เยอะน้ำจิ้มเด็ดนะครับแล้วก็ข้างๆกันเป็นร้านขนมปังที่นุ่มมากๆครับเป็นร้านอื่นไปไม่ได้ร้าน Little C ครับขนมปังครีมสดร้านโปรดของใครหลายๆคนชิ้นละ 25 บาทซื้อ 4 ฟรี 1 ต่อมาเป็นร้านโรตีสายไหมครับมาจากอยุธยาเลยร้านโรตีสายไหมที่อร่อยสังเกตง่ายๆนะครับจะเป็นร้านที่ทำแป้งเองหมุนแป้งเองแบบนี้นะฮะอร่อยแน่นอนแป้งนิ่มไหมนุ่มความหวานละมุนกำลังดีนะครับเริ่มต้นที่ชุดละ 60 บาทร้านต่อมาเป็นขนมฟินฟินขนมเปี๊ยะแป้งบางไส้แน่นดูดิครับโอ้โหเกือบมีแต่ไส้แล้วนะฮะมีหลายไส้เลยนะทั้งสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ทุเรียนครีมชีสนี่ไส้ขนมเปี๊ยะนะใครอยากกินหน้าพิเศษเหล่านี้ต้องมาที่หน้าร้านเท่านั้นนะครับต่อมาเป็นเกาลัดเฮียเดชเกาลัดญี่ปุ่นส่งตรงจากเยาวราชนะครับคั่วสดใหม่อยู่ด้านนอกเลยเขาจะคั่วด้วยหินนะครับจะทำให้ได้เกาลัดที่เนื้อแน่นหวานมันครึ่งกิโล 120 บาทแล้วก็ 140 บาทมีเม็ดเล็กเม็ดใหญ่นะครับต่อมาเป็นร้านคุณนายครกกรอบครับอันนี้ดีฮะเป็นแป้งขนมครกกรอบๆแล้วก็มีไส้มีหลายหน้าเลยนะทั้งข้าวเหนียวมะม่วงกล้วยนูเทลล่ามะพร้าวแล้วก็กะทิต้นตำรับถ้าทานอะไรเนี่ยแป้งจะกรอบมากแต่ถ้าซื้อกลับบ้านไปเขาจะแยกไส้ให้นะครับแป้งกรอบไส้หวานกำลังดีเป็นมิติใหม่แห่งขนมครกไทยนะครับชุดละ 50 บาทเท่านั้นเองบูธสุดท้ายครับใครชอบกินอาหารใต้แนะนำร้านนี้เลยครับเอกอร่อยพริกแกงใต้นะครับร้านดังมากๆนะครับมีทั้งกับข้าวพร้อมทานแล้วก็น้ำพริกน้ำแกงนะครับเป็นแกงใต้นะครับมีแกงไตปลาแกงส้มกระพงยอดมะพร้าวแกงคั่วกระดูกหมูใบยี่หร่าแล้วก็สามชั้นผัดกะปิสตอนะครับทั้งหมดทำจากเครื่องแกงเอกอร่อยนะมีน้ำพริกมะขามเนื้ออกไก่นะครับน้ำพริกตาแดงใต้แล้วก็ไตปลาแห้งตัวนี้ขายดีมากนะครับเป็น signature เลยรสชาติจะเน้นเผ็ดร้อนเข้มข้นอย่าลืมซื้อเครื่องแกงเขากลับบ้านด้วยนะครับร้านเอกอร่อยชื่อนี้การันตีความเข้มข้นครบแล้วครับ 40 บูธคลิปนี้ยาวๆนะครับอ๋อเรามีกระเป๋าผ้าแจกด้วยนะมารับกันได้ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์ใกล้กับร้านลูกชิ้นปั้นสดในหนวดนะครับกติกาคือซื้อของครบ 3 ร้านขึ้นไปนะครับถือของมารับกระเป๋าไปใส่ของได้เลยครับลายสวย Limited Edition ผ้าดีใช้งานได้จริงนะครับอย่าลืมครับงาน Foodies Fest by เพจแดกดึกจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายนถึง 1 ธันวาคมนี้นะครับเซ็นทรัลศาลายาชั้น 1 ครับผมสวัสดีครับ